ผู้เจ้าจะบอกว่าเป็นผู้เจ้านามว่าเมตเตยะ นะ จะมาตรัสรู้เมื่อมนุษย์อายุถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่งองค์ของท่านเนี่ยตัวท่านเนี่ยสมณโคดมเนี่ยนะมาเกิดเมื่อมนุษย์อายุ100 ปี นะ อายุประมาณ100 ปี มากหรือน้อยกว่าเล็กน้อยท่านบอกนะมนุษย์อายุลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะทำผิดศีลธรรมบอกเหตุปัจจัยหมดตัวศีลห้านั่นเองผิดศีลห้าไปเรื่อยๆนะอายุลดลงลดลงจนทั้งถึง100 ปีผู้เจ้าชื่อสมณะโคดมมาตรัสรู้นะ ตรัสรู้เสร็จผู้เจ้าบอกว่าธรรมวินัยก็จะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วจนกระทั่งหมดไป จนถึงมนุษย์อายุ10 ปี นี่คือเกณฑ์ต่ำสุดของมนุษย์นะสังเกตยังไงมนุษย์อายุ10 ปีผู้เจ้าบอกว่าผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตร ผู้เจ้าบอกผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตรมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้านะ อาหารดีๆเนี่ยมันจะหมดไปหมดไปจากโลกนะ ทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลาความเป็นกุศลจะหายหมดคำว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์จะไม่มีทุกคนจะเสมอกันหมดเลย จะเกิดการสมสู่สัมสอนสัมเพศนะก็คือเหมือนแพะแกะไก่สุกรพวกนี้จะไม่เลือกที่ไม่เลือกเวลาอะไรทั้งนั้นอย่างนี้ นี่พระเจ้าบอกให้สังเกตอาการเหล่านี้พวกนี้ นะเป็นยุคที่มนุษย์อายุ10 ปีนะและพระเจ้าบอกจะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าในที่ที่ปลอดภัย รอจนก็ฆ่ากันเกือบหมดทั้งโลกแล้วก็ออกมา แล้วก็สวมกอดดีใจกันว่ารอดโชคดีที่รอดตายมาได้ นะ แล้วก็ฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ เห็นประโยชน์ของศีลธรรมแล้ว นะมนุษย์ก็อายุยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ตอนนี้ อีกยาวมากเลยโยม